สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Around the Car วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับว่าถ้าเรา ทำเล่มทะเบียนรถหายเราต้องทำไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมั่นใจนะครับว่าหายจริงๆนะครับกลับไปค้นหาให้ดีนะครับว่าเราลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราหาดีแล้วนะครับไม่พบนะครับมันหายจริงแล้วแหละนะครับต้องทำไงนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำทุกท่านนะครับ อันดับแรกนะครับให้ท่านนะครับ ไปแจ้งความนะครับที่ สน.นะครับในพื้นที่บ้านของท่านนะครับ โดย ไปลงบันทึกประจำวันบอกว่ามาทำเรื่องนะครับ ขอ คัดเล่มทะเบียนใหม่นะครับซึ่งร้อยเวรนะครับก็จะลงบันทึกประจำวันให้ท่านนะครับเพื่อนำเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับไปทำเรื่องต่อนะครับ เเราไปโรงพักเราใช้บัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ เมื่อท่านนะครับไปลงบันทึกประจำวันได้หลักฐาน เรื่อง ลงบันทึกประจำวันเรื่องเล่มทะเบียนรถหายแล้วนะครับให้ท่านนะครับ ไปที่ กรมการขนส่งทางบกในพื้นที่บ้านของท่านนะครับ ไม่ต้องไปจตุจักรที่เดียวนะครับ ก็สมมติบ้านท่านอยู่เขตบางนานะครับท่านก็สามารถไปที่ขนส่งนะครับเขตบางนาได้นะครับโดยไปยื่นเรื่องนะครับคำขอนะครับขอคัดเล่มทะเบียนใหม่นะครับที่เจ้าที่ขนส่งนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ เมื่อท่านกรอกเอกสารหลักฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าที่ขนส่งนะครับก็จะออกเล่มทะเบียนใหม่มาให้ท่าน แต่ในเล่มก็จะระบุว่าเป็นเล่ม ทะเบียนเล่มที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการนะครับที่ท่านสามารถนะครับไปยื่นขอเล่มทะเบียนรถใหม่ได้นะครับถ้าเกิดท่านทำหายนะครับ สรุปก็คือเมื่อทำเล่มทะเบียนรถหายนะครับ อันดับแรกท่านต้องไปแจ้งความครับลงบันทึกประจำวันแจ้ง ร้อยเวรว่ามาทำเรื่องขอเล่มทะเบียนรถใหม่นะครับหลังจากนั้นนะครับท่านก็ไปที่ขนส่งในเขตพื้นที่บ้านของท่านนะครับเพื่อไปยื่นเรื่องขอคัดเล่ม ทะเบียนรถ เจ้าที่ก็จะคัดเล่มให้ใหม่โดยมีค่าธรรมเนียมแล้วก็ให้เล่มใหม่มาเป็นเล่ม ฉบับที่สองนะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับแต่ท่านก็จะเสียเวลาประมาณวันหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนสมาชิกช่อง Around the Car ทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ